สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ สภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ อำเภอศีขรภูมิ เทศบาลตำบลศีขรภูมิ และมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ร่วมกับภาคีเครือข่าย ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ขอเชิญร่วมงานประเพณีลอยกระทง อัปสรรัตติกาล เทวสถานศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ปราสาทศีขรภูมิ ตำบลระแงง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ 10 นาฬิกา เรียนรู้การทำอาหารและทำกระทงจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ชิมอาหารหายากรสชาติที่หายไป The Lost Taste 13 นาฬิกา ชมและเชียร์การประกวดกระทงชุมชน และกระทงชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม 15 นาฬิกา พบกับความสนุกสนาน ขบวนแห่วันเพ็ญเดือน 12 จากชุมชน สถานศึกษา ประชาชน 16 นาฬิกา สุดอลังการ รวมพลคนอัปสรามากกว่า 100 นาง ประกวดนางอัปสรานพมาศที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย 18 นาฬิกา ร่วมพิธีสืบสานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมใกล้สูญหาย ปังอ๊อเปรียกแค 19 นาฬิกา 30 นาที ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุรินทร์ โดยโขนชุดใหญ่จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ เรื่องรามเกียรติ์ชุด วายุบุตรวุฒิไกร ติดต่อสอบถามโทร 044 511 963 ต่อ 21 หรือ 22 และเพจ Facebook สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ มาร่วมการแต่งไทยไปเที่ยวงานลอยกระทงกันนะคะ